สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ก็มายำหอยขม หอยเชอรี่นะครับซึ่ง นี่เอาตาออกแล้วครับเนี่ยตามันจะเป็นกลมๆครับมันคล้ายๆว่า ตัวเจ็บของเสียนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ ฝาน ซอยให้เล็กๆนะครับ แล้วก็ ให้พอดีคำนะครับแล้วก็จะเอาไป ลวกนะครับเพื่อทำการย่ำให้เพื่อนได้ดูกัน แล้วมาดูกันครับว่าวิธีการนะครับยำหอยโข่งหรือยำหอยเชอรี่นะครับมันจะเป็นยังไง นะครับ ลวกก่อนนะครับลวกน้ำก่อน นะครับ
จุด
เสร็จแล้วก็ ตักใส่ถ้วยนะครับพักไว้ก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เรา ลวกเสร็จแล้วนะครับเราก็เทใส่ กระมังนะครับแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็ หลายอย่างแล้วกันครับวันนี้เราจะใส่พริกป่นไปสักช้อนครึ่ง นะครับ นี่ครับใส่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาชูรสนะครับมาใส่ ช้อนหน่อยนึงนะครับเพื่อความอร่อย นะครับแล้วก็ตามด้วย น้ำปลานะครับเหยาะใส่นิดนึงครับ แล้วก็
ไม่ใส่
หอมเปรย์ นะครับหอมเปรย์นี่ก็กับต้นหอมครับแล้วก็ซอยรวมกัน
ซอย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 
ซอยเสร็จ ซอยเล็กๆนะครับใส่มันหอมเนาะมันจะไม่คาวนะครับนี่ ใส่เข้าไป
ถ้าขาวไม่กิน
ครับเสร็จแล้วแล้วก็ ซอยใส่อีกนิดนึงนะครับต้นหอมมันแพงนะครับอันนี้ปลูกเอง ธรรมชาติเนาะ เสร็จก็
เก็บมาจากต้นเลย
เก็บมาก็ซอยใส่เลยสดๆเลยนะครับ ไม่มีการค้างครับ
ล้างน้ำ
ล้างน้ำนิดนึง
ล้างน้ำ
เสร็จแล้วเราก็ทำการ
หั่น
เอาน้ำปลา ข้าวคั่วก่อนครับข้าวคั่วใส่กันนี่คั่วเองครับข้าวคั่วเอง มันจะหอม ครับ
หอมจะอร่อย
ท้ายน้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาวหนึ่งครึ่งลูกนะครับ
ซึ่งลูกเดี๋ยวเปรี้ยวเกิน
เดี๋ยวไม่อร่อยนะครับเสร็จแล้ว แล้วก็ตามด้วยสูตรเด็ดเคล็ดลับนั่นก็คือ น้ำปลาขวด เอาเม็ดออกก่อนนะครับเอาเม็ดออกก่อน ถ้าไม่เอาเม็ดออกมันจะขม
ใส่ หน่อย
เนาะ เม็ด
ใส่เยอะเดี๋ยวมันขม
ครับ เรามาดูกันครับว่ามันจะอร่อยแค่ไหนน้ำปลาใส่ไปสักนิดหนึ่งเพื่อความอร่อยแซ่บนะครับของรสชาติ
แซ่บนัว
ใช่แซ่บนัวนะครับรสชาติหอยยำหอยเชอรี่นะครับตามสูตรฉบับของแต่ละคน มือหนักมือเบาไม่เท่ากันนะครับอาจจะอร่อยหรืออาจจะเค็มหรืออาจจะจืดนะครับหรืออาจจะเผ็ด
หอย ขั่วก่อน
ตัวนี้เน้นเผ็ดนะครับเน้นเผ็ด นะครับพอเราคลุกเคล้า
ไปดูกันเลย
ให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใส่ นี่ครับน่ากินแล้วครับผมว้าวหอมมากนะครับหอมมาก
อ๋อ
หอมหวานเลย ใส่ลูกโดดนะครับนี่พริกขาวของเราใส่เข้าไป
ลูกโดด ลูกโดดเป็นพริก
เป็นพริกนะครับใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่ไปเลยนะครับไม่ต้อง ใส่เยอะเลยยิ่งดีครับเพราะคำแต่คำละเม็ดนะครับ
แกะเปลือก
นะครับลองคนเข้ากันนิดนึงนะครับนี่แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับผมเพื่อนก็เดี๋ยวมาดูวิธีการชิมแล้วก็ กินที่ว่า มันจะอร่อยสักแค่ไหน ครับผมแล้วก็ เราก็จะมาลองชิม อาหารรสเด็ด
อร่อยนะคะ
ในวันนี้ ต้องคำใหญ่ๆแล้วก็ใส่เม็ดลูกโดดนี่ครับเต็มปากเยี่ยม
เยี่ยมอร่อยนะคะ
อร่อยมาก นี่ครับอ๋อนี่ผมจะกินให้ดูครับน่า อร่อยมากครับอร่อยมาก นี่ครับ
เด็ดใส่เข้าไปด้วย
เหล้าขาวสักขวดหนึ่งครับหรือเบียร์สักขวดหนึ่งโอ้สุดยอดเลยครับนี่
เอิญเด็ดผัก
ลองชิมกันนะครับลองชิมกัน
เอิญเด็ดผักให้ลุง
เทคนิคก็ไม่มีอะไรครับปลาน้ำปลาร้านั่นเองที่ทำให้นัวแล้วก็แซ่บ ใส่กระเทียมใส่ลูกโดดเข้าไป
อร่อยด้วยนะคะ
นะครับนี่กินโอ้โหสุดยอดยกบุ้งนะ นี่เราก็เอามาให้นักชิมกันนะครับนักชิมนี่ก็จะเป็น นี่ครับ นี่เอาพริกพร้อมนี่
นี่นะ
ลูกโดดลูกโดด
เนี่ยเมา
ยกโป้ยังไม่ได้กินแค่อมก็ยกโป้แล้วครับ เนี่ย
ลูกโป่แล้ว
เดี๋ยวก็เราเสียเจ้าด้วย นี่ครับ นี่ต้องลูกโดดพร้อมนะ เผ็ดว่ะ ของแท้เนาะ
นี่ ไออยาก